สวัสดีครับนพพาชิมพาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะมา เยี่ยมชมอินทผลัมสวนปางหนานะครับ นี่นะครับเรามาถึงแล้วครับทุกปีเรามานะครับปีนี้เป็นปีที่เรามาช้าครับผมฝากกดติดตามด้วยครับนพพาชิมพาเที่ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างใน จะมีอะไรให้เรา ถ่ายทำไหมหรือว่าจะมีอินทผลัม ครบทุกพันธุ์ไหมครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะมี แบบไหนให้เราได้ชิมกันครับฝากกดติดตามด้วยครับนพพาชิมพาเที่ยวเดี๋ยวมาดูอินทผลัม สวนปางหนานะครับ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ สวนปางหนาครับ ดูวิว วันนี้อากาศเย็น อากาศจากที่ฝนตกหลายวันเย็นวันนี้ร้อนอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับดูบรรยากาศก่อน เราเดินดูสุดตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีพันธุ์อะไรให้เรา เนาะ ครั้งก่อนเรามา จะมี มีหลายพันธุ์ครับ มีที่กินสุกแล้วก็ เป็นสีแดงเราต้องถามมาจำมาได้แล้วนี่ นี่เราเข้ามาดูก่อน นี่บาฮีถ้าเป็นสีเหลืองบาฮี นี่ครับบาฮี อ๋อนี่ลูกใหญ่มากเลย โอ้ ดูมีแมงเจาะ มีแมงเจาะแล้วนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับเดินไปดูก่อนเดี๋ยวเรา เยี่ยม แอบดู สวนก่อนครับ นี่แอบดูสวนก่อนครับพี่ พี่เกียรติวุฒิยังไม่อยู่นะครับเรามาเดินดูสวนก่อน โอ้ตอนนี้ พันธุ์สีแดง ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะครับสีแดงๆน่าจะไม่มีแล้วแต่เป็นสีเหลือง นี่ เดี๋ยวดูนะอันนี้ลูกลูกไหลลูกฝาดหรือเปล่าได้ชิมก่อน นี่ปลอดสารนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองดู
นี่ต้องกินลูกนี้
ฮะ
นี่นี่
อ๋อลูกสุก
นี่นี่ลูกซุกนี่แบบนี้
ต้องลูกสุกนะ
แบบนี้เออ กินแล้วก็บีบเปลือกมันนะ
ฮะ
บีบเปลือกมัน
นี่
กินแล้วบีบเปลือกเปลือกมันจะร่อนออกมา
อ๋อ ไม่ได้เสียเนาะ
บ่เสีย
ไม่ได้เสียนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองชิมก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะเป็น อันนี้แหละครับเดี๋ยวจะเป็น ครับเรามาเจอ พี่เกียรตินะครับเกียรติวุฒิเจ้าของสวนนะครับปีที่แล้วเราก็มาปีนี้ เราเพิ่งมาตอนน่าจะ ไปถึงกลางแล้วครับตอนนั้นโอ้เยอะมากตอนเรามาเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวต้องถามพี่เกียรติก่อน ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างที่เหลือให้เราจะได้ดูวันนี้โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ เกียรติวุฒิสวนปางหนาอินทผลัมจังหวัดลำปางยินดีต้อนรับครับผม
นี่เดี๋ยวจะพา ให้อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่พี่เกียรติพันธุ์อะไร
อันข้างหลังนี่แหละ
อืม
อันนี้เป็นนางเอกของสวนชื่อบาฮีแดง
โอ้ใบฮีแดงนี่นี่คือ
บาฮีแดงออกปีแรก
นี่ใบ อ๋อนี่อ๋อปีแรกใบฮีแดงอ๋อปีอันนี้ปีแรกเหรอ
ปีแรกฮะ
เราได้ปีแรกตลอดเลยนะ
ครับ
เรามาเอ่อพันธุ์ใหม่เลยอันนี้เอามีคนจองแล้วเนี่ยเนี่ย
พันธุ์ใหม่ มีจองแล้วมีจองแล้ว
เออได้ดูป้ายเนี่ยนี่มีคนจองแล้วนะเนี่ยนี่นี่มีคนจองแล้วเนี่ยโอ้บาฮีแดง
บาฮีแดง
นี่อันนี้นี่อันนี้เจ๊เจ๊ใหญ่เนี่ย
นี่
เจ้าของสวนสวน นี่ติดจองแล้วเนี่ยสายพันธุ์บาฮีอ๋อบาฮีแดงนี่มีคนจองแล้วนี่นี่เขามียังมีได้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 ให้ดูเราอยู่นะ มีบาฮีอันนี้บาฮีแดงปกติมีบาฮีเหลือง
ครับ
แล้วพันธุ์อะไรอีกครับ
บาฮีแดง
อ่ามีแล้วพันธุ์อะไรบ้างที่ปลูกในสวนเนี่ย
อังเมดยาฮาน อ่า จี ทู โคเนซี่
โอ้โหเออจีซูเนาะตอนนั้น
คารานาวาเดอร์ โรดี้
อืม
มีเยอะฮะสิบกว่าสายพันธุ์ที่สวนเนี่ย
สี่กว่าสายพันธุ์
สิบกว่าสายพันธุ์
เดี๋ยวเราต้องถามพี่เราต้องถามพี่เกียรติก่อน
อ่า ครับ
เดี๋ยวถามพี่เกียรติว่ามีมีพันธุ์อะไร บ้างเดี๋ยวทวนให้ผมใหม่เลยครับมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
อืม ก็พันธุ์หลักๆก็บาฮีเหลืองบาฮีแดง
ใบเหลืองเหลืองนี่จะเยอะเนาะ
ใช่เยอะที่สุดละแล้วก็บาฮีแดงอย่างเนี้ย
มีใบแดง
พวงที่เห็นเนี่ยบาฮีแดง แล้วก็มีที่สวนสีแดงก็ จี ทู
จีทูเนาะครั้งก่อนเรามาจีทู
จีทูใช่ลูกใหญ่ๆเท่าลูกหมากอ่ะ จี ทู
เออลูกหมากแล้วตอนนี้มีไหม
ฮะ ตอนนี้เหรอน่าจะมีซากอารยธรรมในตู้เย็นนิดหน่อย
<laughs> ตอนนี้สดๆไม่มีตอนนั้นเรามาเราเป็น่
<laughs> ใช
ครั้งแรกที่เรามาคือสวนกำลังออก
ใช่
เราออกเยอะมากแล้วตอนนี้เรามามันเลยวันแม่มาแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ตอนที่ผลผลิตจะออกพีคๆเนาะ
ครับ
วันช่วงวันแม่ตอนนี้มันเลยวันแม่มาเยอะแล้ว จะไม่ค่อยมีเยอะมีบาฮีแดงให้เห็นก็ยังดีเนี่ย
ครับ
แล้วมีบาฮีเหลือง
มาฮีเหลือง จี ทู ก็มีในตู้เย็นนะฮะแล้วก็โคเนซี่สีแดงเลือดนกเออยังมีให้
จีทู อ๋อคนที่สี่ยังมีไหม
มีมีอยู่พวงหนึ่งแต่ว่าที่เหลือเพราะว่าติดจองนะฮะ
นี่นี่เขามาเขามีติดจองแล้วเนี่ย
เออเนี่ยติดจอง ครับ
มีคนจองจากไหนเนี่ยลูกค้า
ลูกค้าครับ
เอฟซี นะ
ครับ เอฟซี
แต่ส่วนมากถ้าถ้าเปิดที่สวนแล้วให้เปิดเข้ามาเริ่มเปิดสวนตอนเดือนไหนนะครับ
แล้ว ก็ประมาณกลางกรกฎา
กรกฎาเนาะ
เป็นต้นเป็นต้นมานะครับ
ครับผม
จนถึงปิดฤดูก็ราวๆกลางหรือปลายสิงหา นะครับของทุกปี
ครับ
ก็ ง่ายๆครับก็คือช่วงเข้าพรรษา นะฮะตลอดมาจนถึงวันแม่อะไรเงี้ยครับประมาณนี้
ปกติเปิดเข้าที่สวน
ครับ
เสร็จแล้วมีขายที่ไหนต่ออีกครับ
ขายที่สวนเป็นหลักแล้วก็มีขายที่ในเมืองลำปางก็มีอยู่ที่อากาศนั่งก้อมนะครับตรงหนองกระทิงนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลศูนย์ลำปางก็มีนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วคิดว่าปีหน้าก็จะกระจายจุดกระจายเยอะกว่านี้นะครับสำหรับพี่น้องลำปาง แล้วก็พี่น้องต่างจังหวัดนะครับก็จะมีเอ่อมีแม่ค้ารับไปขายบ้างก็มีนะครับในทางเชียงรายเชียงใหม่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไร
ปีหน้าก็คิดว่าจะกระจายให้พี่น้องรอบๆลำปางเนี่ยครับได้ได้กินได้ชิมนะครับของอร่อยๆนะครับใครที่ทานอินทผลัมไม่อร่อยนะครับเชื้อเชิญให้ลองชิมจากสวนนี้ดูครับอร่อยแน่นอนครับ
ต้องลอง
ต้องลอง
ว่าอร่อยไม่อร่อยชิมเมื่อกี้เราชิมพันอะไรอะ
ครับ อ๋ออันนั้นพันธุ์กินสุก
กินสุก
ครับกินสุก
ที่นี่จะมีทั้งสุกทั้งดิบ
ทั้งกินสุกกินสดนะครับ
นะกินสด แต่ตอนนั้นเรามารู้สึกว่ากินทั้ง อ่ากอ่าสุกกำลังมีเนาะเราเอาไปไว้ทิ้งไว้วันสองวันมันก็เริ่มสุก
ครับ สุกสุกใช่
ไม่ได้เสียนะครับมันจะสุกและสด
ใช่ สุกแล้วก็ทานง่ายเหมือนละมุดสุกนะครับเหมาะสำหรับผู้อาวุโสฟันไม่โอเคฮะ
เออมันละมุด ฟันไม่โอเค
ทานง่าย
นี่นี่ยังได้ที่มาฮีแดงนะครับ
นี่ครับ โอ้เสียดายติดจองนะไม่งั้นกัดให้ชิมละ
เออนี่ติดจองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยขโมยชิมนะเอออย่าอย่าเพิ่งไปบอกเจ้าของเขานะ
ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย <laughs> เจ้าของเขาอยู่ตามช่องนี้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตามช่องนี้อยู่
ไม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้ช่องนพชิมไปเที่ยวเนาะตอนนี้มาเที่ยวดูสวนปางหนาลำปางของพี่เกียรตินะครับพี่เกียรติวุฒินะครับเบอร์โทรเขามีเดี๋ยวจะติดเบอร์โทรไว้ให้นะครับนี่
ครับนี่แหละฮะ
พี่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 ลองพี่ลองชิมให้ดูดิ นี่เจ้าของอ่ากันเลยนะ
เนี่ยกัดให้ดูนะครับ
โอ้ ดูดูดู
อืม
ใบฮีแดง
ใบแดงครับ
อันนี้เป็นเพาะเนื้อเยื่อหรือเพาะ
พอเนี่ย
อันนี้
พอในเยื่อครับ
เพาะเนื้อเยื่อมาจากไหนครับนี่พันธุ์เนี่ย
ครับ ไอตัวนี้ ยู เอ อี ครับ
อ๋ออยู่
ครับ
โอ้แต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
ลูกใหญ่ฮะ
เนี่ยลูกใหญ่มากเลย
ครับยังใหญ่ได้อีกนะครับนี่เพิ่งปีแรก
ปกติมีกี่ต้นครับ
ทั้งสวนนี้ประมาณหกร้อยต้นครับ
สอง หกทั้งสวนทั้งหมดหกร้อยต้นมีบาฮีแดงกี่ต้นครับ
ครับ บะฮีแดงก็หลักสิบต้นนะครับ
อ๋อเอามาน้อยทำไมไม่เอามาเยอะครับ
มาน้อย ก็ มันก็ลองผิดลองถูกกันนะ
อ๋อแต่ส่วนมากเขาจะเอาบาฮีเหลืองเนาะ
ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหน ใช่
ทุกสวนจะมีบาฮีเหลืองไม่ไม่หลายๆสวนที่ลำปางเนาะ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเราให้พี่เกียรติพาทัวร์ในสวน
อืม ครับได้เดี๋ยวปิด
ครับ ปิดก่อนครับเดี๋ยวแมลง
ปิดก่อนเดี๋ยวนกเอี้ยงขโมยกิน
นกเอี้ยงจะกินขโมยนะครับ อะไรครับ
<laughs> ยังบ่ต้องนี่จ้ะมันมันบ่สมจะเอาไว้ขยายแต่ว่ามีของอ่า บะฮีเหลืองบะฮีเหลืองประมาณห้าสิบกว่าหน่อ
อ๋อนี่ชื่อมันใช่ปะ
ในชื่อของมันอัมเอสดาฮาน พันธุ์นี้คือไม่ฝาดเลย
ตัวนี้ไม่ผ่านอันนี้ต่อ
ครับไม่ฝาดครับ
ราคาขายยังไงครับเนี่ย
ไอ้ตรงนี้หน่อละสี่พันของอัมเอสดาฮานนะครับ
หน่อแจ้ง หน่อสี่พันสนใจติดต่อได้เลยนะครับ
ครับ ก็
ที่สวน
ทลายหนึ่งก็
ในเพจก็มีนะครับ
มีครับ
ปางหนาครับ
ครับ
ปางหนาอินทผลัมลำปาง
ปางนายพลัมลำปางครับ
ครับผมไปครับ
เดี๋ยวดูชิมดูชิมดู
จะติดบูชาไปดู
<laughs>
ดูอะไรนะครับเนี่ย
อัมเอสอาหารนั่นแหละ
อันรุ่นนี้มีคนจองยัง
จองแล้วนี่
เนี่ยมีคนจองนั่นเลยเนี่ยจองนั่นถ้าใครติดตามอยู่จะว่ากันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบันไดขึ้นถกกระโปรงหน่อย สาวงามต้องดูใต้กระโปรง
อันนี้เป็นสีเหลืองเนาะ
สีโอรส
อ๋อตัวซื้อรถเหรอ
สีโอรสสี
บาฮาน
ส้มแดง
โอ้โอรสเนี่ยนี่ยังไม่โอรสจริงใช่ป่ะ
อืม
นี่เขาติดจองแล้วนะ
เนี่ย
ดาฮานเหรอ โอ้
อันนี้ อืม ดกดก
อันนี้อันนี้มันจะออกโอรสอีกใช่ป่ะนี่หรือยัง
ใช่ใช่สีโอรสเงี้ย
หรือยังไม่สุด สียังไม่สดใช่ป่ะ
ยังยังไปได้อีกนิดหน่อย
เนี่ยมีคนจองแล้วนะเขาใส่ชื่อพร้อมเลยนะ
เนี่ยนะ
คือเจ้าของอย่าว่ากันนะครับ
อืม
อย่าว่ากันนะตรวจสอบให้ดูก่อนว่าที่เขาจองเขาเขาชิมหรือยังเขาจองเนี่ย
ยังอยู่ครบ อ่ะชิมยังยังให้ชิมเป็นระยะระยะ
เขา ไม่ไม่คนที่จองอ่ะเขาชิมหรือยัง
อ๋อชิมละแล้วก็ติดใจก็อ่าสั่งเพิ่ม
เขาติดใจ อืม
นะครับโชคดียังมีของให้อยู่
เออเหลือเหลือกี่กี่กี่ทลายครับเนี่ย
ไม่งั้นคงปีหน้า เหลือสอง
เหลือสองทลาย
แต่จองไปแล้วหนึ่งแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เหลืออีกหนึ่ง
อืม
เนี่ย พันนี้
เอดาฮานเอดาฮานเนาะ
พันนี้ไม่ฝาดเลยแล้วก็เนื้อเขาจะแบบเอ่อมีมีมีไฟเบอร์สูง
ไฟเบอร์สูง
เหมือนกินอ้อยพร้อมชานอ้อยได้อะอารมณ์นั้นเลย
ทานอ้อยกิน
ใช่
ครับเนี่ย
ฮะแล้วก็ดีดีต่อระบบเอ่อทางเดินอาหาร
ระบบอาหารระบบ
ครับเพราะไฟเบอร์ก็สูง
ตอนนี้ยังไม่มีจองอยู่ทลายนะครับ
อีกหนึ่งทลายครับ นี่เองถ่ายเป็นละ หมูนี่พนักงานเก็บขยะคอยเก็บ
เก็บขยะในสวน
เอ่อคอยเก็บเศษอาหารลูกอินทผลัมร่วง
เจออาหาร อ๋ออินทผลัมร่วง
เออใช่ เก็บไส้ดงไส้เดือนหนอนแมลง
เก็บ
นั่นเลยนั่นแหละว่ายน้ำโชว์ลูกคงลูกค้าได้
เออเออเนาะเป็นที่
อืม
รู้แล้วเก็บอ่ะเออตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ หน่วย
อืม
เพื่อความสะอาดในสวน วันนี้เราตามมาเดินทั่วสวนกันมาถึงโรงพัก
อืม
เจ นี่มาถึงตรงนี้
เนี่ยยกจันทร์ เนี่ยยกจันทร์
นี่ยกจาน
ยกสดๆเลย
อันนี้จานนี้สองร้อยบาทจบ
อ่าอันนี้ก็กำลังแพ็คอยู่ใบฮีเหลือง
ใบนี้เหลืองเนาะ
ครับนี่นะฮะ
เออลูกนี้แหละที่เราถ่ายปีที่แล้วเนาะ
อืม
ใบฮีเหลือง
ครับ
พระเอกที่ว่าจะขายดีตลอด
พระเอกของสวนขายดีตลอด
แล้วตรงนั้นคาเกต
นะครับ
นี่ไป
นี่ก็เอ่อ ไอ้นาวาเดอร์
เอ้า
พันธุ์กินสุก
ไปทางที่สุกอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยฮะ
ไม่สุก
นี่เลยเนี่ยลูกลูกเขาจะสุกไล่จากก้นมาหาอย่างเงี้ย นี่คือ
อันนี้อันนี้โลไงครับนี่ขายยังไง
ลูกเหลืองนี่ลูกสุกนี่ก็สองร้อยบาทครับ
เออเดี๋ยวผมจะเอานี่กล่องหนึ่ง
ครับ อันนี้ใส่ช่องฟรีซไว้กินข้ามปีเลย
เอออันนี้คนแก่
หรือเก็บไว้ข้างนอกนะฮะเนี่ยลูกสุกเขา
อันนี้คนแก่ เนี่ย
นะครับแล้วก็ปอกอย่างเงี้ยวิธีปอกฮะลอกเปลือกเงี้ย
ทำไมต้องกินทั้งเปลือกไม่ได้เหรอ
กินได้ครับ
นี่ต้องต้องปอกแบบนี้เทคนิค
เออ ต้องปอกฮะกินนิ่ม
นี่
กัดสบาย
ครั้งก่อนผมสีแดง
อร่อย อ่า
เสียไปอ่ะ
อ่า
ที่คนแก่กินอ่ะ
อ๋อโคเนซี่อ่า
ที่กินสุกอ่ะโคลิซี่เนาะ
อืมอืม เออโคเนซี่ตัวนั้นหมดละ
อืมโคลิซี่หมดแล้ว
โคเนซี่หมดละ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ
นาวาเดอร์
แมมวันเดอร์
นาวาเดอร์ครับ คนละเดอร์ทาง
ลาเวนเดอร์ ที่สูงนะครับ
อืม
โอ้ นี่ครับ
เนี่ยบาฮีเหลืองของเราก็
ใบฮีเหลือง
แพ็คขายสดๆทุกวันครับเนี่ยเนี่ยฮะไซส์เงี้ย
นี่สดทุกวัน ใส่ลูกลูกลูกใหญ่มากเลย
เนี่ยเทียบนิ้วโป้ง เทียบนิ้วโป้งฮะ
ครับใบฮีเนี่ยเป็นของหลัก
นี่ จริงๆต้องเอาเหรียญสิบมาเทียบ
ฮะ
<laughs> ต้องเทียบเหรียญสิบกัน
เออเหรียญสิบนี่
อ่า
เพราะจะขายตลอดเลย
ครับ ไม่ใหญ่อย่างเดียวนะรสชาตินี้สุดยอด
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวพาชิมดู นี่แหละนี่พวงพวงนี้ไม่รับแขกอย่างเดียวฮะ
เอาพวงนี้ก็รับแขกห้าม
อร่อยด้วย
ห้ามขายนะ
เอ้ยรับ อร่อยด้วย
โอ้แต่ลูกมันสีสวยมากเลย
ฮะลองชิมดู
นี่
ชิมดูฮะ
นี่แกให้ผมดู
เออไม่หวานอย่างเดียวนะมันจะมัน มันเหมือนนมสดอ่ะเคี้ยวนานๆหน่อยมันเหมือนนมสด
เออ อันนี้ลูกของพันธุ์อะไรนะ
นี่
ต้นตำรับ
บะหมี่เหลือง
บาฮีเหลืองแต่เป็นเป็นลูกของพันธุ์
อ๋อเป็นเป็นเป็นลูกของอาคาราส
อะไรที่ได้กินเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
นี่นะ
ตัวนี้จะไม่ฝาดเลย
ตอนนี้เรา
ที่อื่นจะฝาดบ้างอ่ะแต่ที่นี่นี่ไม่ฝาดเลย
เออ ใบฮีเหลืองนี่โอเคเดี๋ยวผมว่าใบฮีเหลืองนี่กล่องหนึ่ง
อืม ได้ได้
เราเอาตัวนั้นกล่อง
โอเคเยี่ยมเลย นี่ฮะ
นะ ถ้าลูกเป็นอะไรนะพันธุ์อะไรนะที่กินสุกอะ
คาราสนาวาเดอร์
นาบาเดอร์เนี่ยคนแก่ชอบกิน
ใช่มันจะ
ฟันไม่ค่อยดี
นิ่มเออ
อืม
เอาไปใส่ช่องฟรีซ
อืม
ถ้ายังแข็งอยู่เอาใส่ช่องฟรีซเอาออกมากินเหมือนไอติมเลย นี่ฮะ
อันนี้คุณรับแขกนะ
นี่นี่รับแขก
รับแขก นะครับตอนนี้เราเยี่ยมสวนพี่เกียรติวุฒิปางสวนปางหนานะครับตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ให้พี่เกียรติวุฒิแนะนำสวนก่อนนะครับก่อนเราจะกลับมาเลยครับพี่เกียรติวุฒิ
ครับสวัสดีครับก็ คุณลูกค้าที่จะ มาชิมอินทผลัมอร่อยๆจากสวนนะครับตอนนี้ยังพอมีเหลือให้ได้ชิมอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนนะก็คงราวๆถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ เรียนเชิญเชื้อเชิญนะฮะให้มาชิมมากินกันสุดท้ายแล้วครับรอบนี้ครับผม
นี่สวยมากเลยนะใบฮีเหลืองรุ่นนี้ครับงั้นเราก็จะกลับแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยครับนพชิมพาเที่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เกียรตินะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับโอเค